ASEAN Connect วันนี้นะคะเราไปเริ่มต้นกันที่ประเทศกัมพูชาค่ะกัมพูชาเนี่ยเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะหวังว่าจะช่วยฟื้นฟูการท่องเที่ยวค่ะแล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะที่นครวัดค่ะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดของกัมพูชานะคะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะนับเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกคิดว่าจะต้องมาชมให้ได้สักครั้งหนึ่งนะคะแม้ว่าจะยังมีนักท่องเที่ยวน้อยกว่าปกติมากนะคะน้อยกว่าช่วงยุคก่อนโควิดมากแต่บรรยากาศก็ดูคึกคักขึ้นเยอะค่ะ
Yeah, it's a much more special moment because it's a very unique experience. So it's not many people here and it's quite quiet. So you can really enjoy yourself and take a breath and look at everything, and nobody's stressing out. There are no big groups around.
Oh, it's, it's a wonderful experience. It's I know it's not good for Cambodia. I, I really I wish all the tourists to come back because Cambodia really needs it. That's why as soon as we could, we came back also. But, um, but for us, it's a really nice experience. <laughs> Normally, I think it's a once-in-a-lifetime experience to, to really see it with such few tourists. Um, so I'm, I'm really, really happy to, to be able to experience it like, like this.
ทางหน่วยงานรัฐบาลที่เป็นฝ่ายดูแลนครวัดนะคะก็ระบุว่าช่วงเวลาที่ต้องปิดให้เข้าชมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโอกาสอันดีค่ะที่นครวัดจะมีเวลาได้ฟื้นตัวมากขึ้นนะคะทั้งงานซ่อมแซมแล้วก็งานสวนค่ะส่วนทางฝั่งธุรกิจโรงแรมก็กำลังพยายามฟื้นตัวเช่นกันค่ะ
បែបនេះនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមកកើត ម្ដងទៀត គឺដូច យើងចាប់ផ្ដើមពី សូន្យ ឡើងវិញអញ្ចឹងយើង នឹងសំ ភ្ញៀវពីបី បួន ប្រាំបន្ទប់ដូច ខ្ញុំ ខ្ញុំមាន សែសិបប្រាំបីបន្ទប់
พอมาเริ่มใหม่ ก็เหมือนเริ่มจากศูนย์เลยครับ เราพยายามบริการแขกที่มาพักมีสามถึงห้า ห้อง เรามีทั้งหมด สี่สิบแปดห้อง
ប៉ុន្តែឥឡូវដែល យើងបើកនេះយើង បើកដល់ សែសិបប្រាំបីបន្ទប់ ខ្ញុំបើកដំបូង ខ្ញុំបើកតែ
แต่ยังไม่ได้เปิดใช้ทั้งหมด ตอนแรกเปิด สิบ ห้องก่อนครับ
បន្ទាប់មកទៀត ខ្ញុំ បន្ថែម បានរហូតដល់ ដប់ប្រាំបី បន្ទប់
แล้วก็เพิ่มเป็น สิบแปดห้อง ตอนนี้เราเปิดยี่สิบ ห้อง
ឥឡូវខ្ញុំបើកម្ភៃបន្ទប់។
ประเทศกัมพูชามีรายได้จากการท่องเที่ยวในปี สองพันสิบเก้า ที่ ห้าพัน ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ และในปีนั้นก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนราว หกจุดหก ล้านคนนะคะนั่นก็คือสถานการณ์ก่อนโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่เมื่อปีที่ผ่านมาค่ะรายได้ลดลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์เท่านั้นหรือว่าราว หกพัน ล้านบาทนะคะและมีนักท่องเที่ยวมาเยือนราว สองแสน คนเท่านั้นเองค่ะ อย่างไรก็ตามรัฐบาลกัมพูชาก็บอกนะคะคาดว่าและหวังว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนกัมพูชาราว เจ็ดแสน คนค่ะ จากประเทศกัมพูชานะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่เกาหลีใต้ค่ะไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะอันนี้จะแปลกตาไปสักนิดหนึ่งเพราะเป็นการนำเอารถบัสสะเทินน้ำสะเทินบกมาใช้บริการนักท่องเที่ยวค่ะจริงๆก็เริ่มทำมาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเยอะพอสมควรค่ะรถบัสสองคันนี้นะคะให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วค่ะ ที่เห็นในภาพก็คือรถบัสพาเด็กๆวิ่งจากถนนลงแม่น้ำไปเลยนะคะ พอลงน้ำรถบัสก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นเรือโดยสาร พาข้ามแม่น้ำไปยังอีกฝั่งค่ะ อันนี้คือที่จังหวัดชุงชองใต้หรือว่าชุงชองนัมโดค่ะ
ตอนแรกก็กลัวว่าจะจมน้ำค่ะ แต่ก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกดีค่ะ
배처럼 가니까
รู้สึกเหมือนนั่งเรือเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่สนุกมาก
신기한 경험이었어요.
เจ้าหน้าที่บอกนะคะบอกว่ามีคนมาใช้บริการเนี่ยถึงแม้จะเป็นช่วงโควิดก็ถึงเดือนละ สองพันห้าร้อย คนเลยทีเดียว และดูเหมือนว่าจะมีนักท่องเที่ยวนิยมมาใช้บริการมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
นี่เป็นรถบัสสะเทินน้ำสะเทินบกแรกๆของเกาหลีเลยครับ และมีเด็กนักเรียนมาลองนั่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงมากมายเลย
พื้นที่ที่ให้บริการนะคะกำลังถูกทางการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ มีให้บริการพายเรือคนูนะคะ แล้วก็กิจกรรมทางน้ำอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีแผนที่จะเพิ่มจำนวนรถบัสสะเทินน้ำสะเทินบกขึ้นอีกสองคัน ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ จากประเทศเกาหลีใต้นะคะ พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเวียดนามค่ะ ปีนี้นะคะ เวียดนามเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมค่ะ ที่จะมีขึ้นในอีกไม่ถึงสามสัปดาห์นะคะทางประเทศเวียดนามก็บอกว่ากำลังเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่และจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เมื่อถึงวันเริ่มมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่กรุงฮานอยค่ะ งานนี้กรุงฮานอยบอกว่ากำลังเดินหน้าเต็มที่นะคะ ทั้งระบบรักษาความปลอดภัย ระบบบริการสุขภาพ กระบวนการตรวจหาสารต้องห้าม ระบบโลจิสติกต่างๆ บริการสาธารณะ รวมถึงการฝึกฝนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกในงานนี้ด้วยค่ะ ปีนี้นะคะจะมีผู้เข้าร่วมงานทั้งนักกีฬาผู้ฝึกและเจ้าหน้าที่ต่างๆ จาก สิบเอ็ด ประเทศทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ราว เจ็ดพันเก้าร้อย คนค่ะ และนักข่าวอีกกว่า สองพันห้าร้อย คนนะคะนอกจากนี้ยังได้เชิญกรรมการกีฬาชนิดต่างๆจากนานาชาติมาร่วมงานอีกราว หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะ การแข่งขันครั้งนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นในกรุงฮานอยและในเมืองและจังหวัดอื่นๆอีก สิบเอ็ด เมืองและจังหวัดนะคะทั่วประเทศเวียดนามค่ะคุณผู้ชม แล้วก็กว่าจะถึงวันงานรับรองว่าเดี๋ยวจะหาภาพหาข่าวข้อมูลอัปเดตนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ชมเรื่อยๆว่าตอนนี้เตรียมงานกันไปถึงไหนแล้วค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ